สวัสดีครับผมมะโรตารี่นะครับที่ตะพลเผ่าจินดาครับเจ้าของอู่ Rotary Revolution ครับ RX-3 เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นที่ผมโตขึ้นมาด้วยกันก็คือปีที่เกิดก็คือปีเดียวกันด้วยแล้วก็สมัยก่อนพ่อผมสุขุมโรตารี่ก็ ส่วนใหญ่ก็คือจะมีรถ RX-3 ที่เป็นลูกค้าถ้าส่วนใหญ่แล้วก็วิ่งพาเลทก็คือ RX-3 เพราะนั้น ใช้คำว่าผมโตมากับ RX-3 มากกว่า RX-7 ที่ทุกคนตอนนี้กำลังฮิตกันก่อนอื่นต้องเล่าก่อนว่า RX-3 คันนี้ จริงๆเลยเป็นรถที่ผมใช้อยู่สมัยเด็กสมัยวัยรุ่นนะครับ สมัยแบบ 14-15 เราขับรถเป็นเราก็ขับ RX-3 ขับไปโรงเรียนขับอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพอถึงยุคนึงน้ำมันแพงเราก็จอดมันไว้ด้วยความที่เป็นโล เราก็ทิ้งมันจนมันผุ แล้วอย่างที่ทราบคือผมจะทำรถแข่งเป็น RX-7 แล้วผมก็ทำหลายคันแล้ว พอถึงวันหนึ่งจุดหนึ่งที่เราทำจนเราเบื่อแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราทำรถของเราเนี่ย เราควรจะทำ RX-3 มากกว่าเพราะมันเป็นตัวเราจริงๆก็คือคันนี้มันเหมือนตัวแทนของความเป็นเราอยู่ในนี้มากกว่าคือให้ผมขับ RX-7 ผมว่ามัน ไม่ใช่ตัวเราเราก็เลยอยากสร้างรถที่มันเป็นความเป็นเราแบบนี้คือเรา ครั้งแรกเลยนะครับครั้งแรกสมัยก่อน เราก็โรตารี่มันจะส่วนใหญ่คนก็คิดว่ามันเป็น drag ผมก็เคยวางแผนว่าคันนี้จะเป็น drag มาก่อน แต่พอเราเข้ามาหลุดมาใน circuit แล้วปุ๊บเรารู้สึกว่า เฮ้ยเราชอบ circuit มากกว่าเราก็เลยวางแผนว่าเราทำเป็นรถ circuit แต่คำว่ารถ circuit ใน RX-3 เนี่ยสมัยก่อนช่วงล่างมันเป็นแหนบอยู่เราก็ มันทำไม่ได้มันอาจจะวิ่งไม่ได้ดี เราก็เลยตั้งใจว่าเฮ้ยทำยังไงให้มันเป็นรถ circuit ที่มันสมบูรณ์แบบในแบบของเรา อันดับแรกก็คือรถเนี่ย มันผุ ช่วงล่างข้างล่างมันผุหมดแล้ว สิ่งแรกที่เราทำคือเราต้องทำ frame ให้มันก็คือทำพื้นทำฟลอร์ใหม่หมดเลยพอเราทำฟลอร์ใหม่ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือช่วงล่างจะใช้ยังไงเราก็ adapt มาจากรถ RX-7 ที่เราทำ RX-8 ที่เราทำเอามาใส่คันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอเราทำอย่างนี้ปุ๊บความกว้างของ RX-3 เดิมเนี่ยมันแคบมาก สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องใส่โป่งแล้วพอเราวางแผนอย่างนี้ปุ๊บโอเคเราจะทำโป่งยังไงเพื่อจะให้มันคุมกับช่วงล่างที่เราสร้างขึ้นมามันก็เลยเกิดเป็นแบบนี้แต่ว่าใช้เวลานะครับไม่ใช่ว่าคิดปุ๊บทำปั๊บแล้วมันจะออกมาแบบนี้อันนี้คือค่อยๆสร้างแล้วค่อยๆคิดขึ้นมาเพื่อจะได้เป็นโป่งหน้าตาแบบนี้ คืออย่างที่เล่าว่าผมเกิดมากับ RX-3 แล้วถ้าเราทำเหมือนเราย้อนยุคกลับไปเราใส่โป่งเย็บเหมือนที่เขานิยมกันเมืองนอกที่เขากลับมาแบบใส่โป่งเย็บกันผมว่ามันเหมือนเราไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาใหม่เราก็ เฮ้ยเราไม่ใช่คนแบบนั้นเราอยากจะคิดอะไรที่มันแตกต่าง แล้วเราก็มองว่าเฮ้ย RX-3 มันใส่ล้อ18ได้ไหมคันนี้ใส่ล้อ18ถ้าเราใส่ล้อ18เนี่ยโจทย์เราก็คือโป่งเราต้องใหญ่ขนาดไหนถ้าเราใส่โป่งเย็บเนี่ย ล้อ18มันคงใส่ไม่ได้มันคงไม่สวย เราก็เลยมองเอ้ยเราต้องทำโป่งแบบใหม่โป่งแบบใหม่เนี่ยอันนี้มันคือเราใช้ไอเดียมาจากรถจริงๆคือ DTM ของเยอรมันที่เขาใส่โป่งธรรมดาจากรถเดิมแล้วก็แค่โป่งยืดออกมาแล้วก็มีรูอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าเราทำ RX-3 แบบนั้นมันจะเป็นยังไงก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ กว่าจะออกมาเป็นโป่งแบบนี้ได้จริงๆคือตอนแรกเนี่ยเราใช้เหล็กเพราะด้วยความที่รถมันเป็นรถเก่าเราก็คิดว่าโป่งเหล็กก็คงโอเค แต่ความเป็นเหล็กเนี่ยมันยากกว่าความเป็นไฟเบอร์ก็คือการตีให้มันเท่ากันทั้ง4อันเนี่ย มันค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรแล้วไม่ประสบความสำเร็จสุดท้ายเราก็เลยมองว่าเฮ้ยเราฉีดโฟมขึ้นมาดีกว่า แล้วเราก็วัดระดับน้ำทุกอย่างให้มันเท่ากันแล้วก็สร้างโมขึ้นมาจากบนเนี้ยครับบนในรถนี่เลยเพราะนั้นถามว่าใช้เวลาไหมใช้เวลาพอสมควรเพราะว่า ลองผิดลองถูกเยอะแล้วก็ด้วยความที่ RX-3 เนี่ย ไม่เคยมีลุคแบบนี้ในโลกนี้เลย เพราะสิ่งที่เราคิดคือมันไม่ได้มีการก๊อปปี้จากใครเราก็ต้องคิดจากไอเดียของเราว่า เราจะทำยังไงให้ออกมาดูแล้วมันไม่ขัดกับรถคือประเด็นของคันนี้ก็คือว่าทำยังไงก็ได้ไม่ให้ลุคของ RX-3 มันหายไป เพราะถ้าเราทำแล้ว RX-3 มันหายไปนะมันก็เหมือนคนที่ไปทำรถทุบเอารถอะไรหนึ่งคันหนึ่งมาแล้วทำเป็นรถอีกคันหนึ่งซึ่งประเด็นคือผมอยากให้เป็น RX-3 เพราะ RX-3 ของมันเองเนี่ยมันมีค่าของมันอยู่แล้วเราก็พยายามจะให้มันเป็นตัวตนของมันก่อน แล้วก็ใส่โป่งเข้าไปอะไรที่มันไม่ขัดกับมันเราก็พยายามใส่เข้าไปดีกว่า มันก็เลยใช้เวลาพอสมควรครับ ผมว่า RX-3 มันคือเส้นสาย ของ RX-3 เนี่ยอย่างที่ผมเน้นเส้นเนี่ย ก็คืออันนี้คือเส้นของ RX-3 กับของรถรุ่นปี 70 ทั้งหลายแหล่เนี่ยตรงนี้มันเป็นผมว่ามันเป็นศิลปะ ถ้าคุณเอาโป่งเย็บเข้าไปเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะหายไปหมด ผมก็เลยมองว่าถ้าคุณมองสะโพกเฉพาะ RX-3 เนี่ย ถ้าคนจินตนาการได้เนี่ยผมว่าไม่ต่างกับ Porsche ข้างหลังเนี่ยมันคล้ายๆ Porsche แต่คนอาจจะมองไม่เห็นผมก็เลยพยายามดึงความ เขาเรียกจุดเด่นของมันโดยการลากเส้นขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าอันนี้คือเส้นสายที่เขาสร้างมาสมัย 70 ถ้าคุณมองไม่ออกเนี่ยคุณก็มองที่เส้น อันนี้คือสิ่งที่ผมไม่อยากให้มันเปลี่ยน คือถ้าเราไปตีโป่งแบบที่คนอื่นเขาทำกัน เราไปดึงขึ้นมาความเป็นตรงนี้มันจะหาย สะโพกของ RX-3 เขาจะหาย คือถ้าคนมองจริงๆ คือเสน่ห์ของมันคืออยู่ช่วงหลังเลย แล้วมองแบบเป็นเหมือน liftback นิดนึง แต่ว่ามันไม่ใช่ มันเป็นคูเป้ ที่ ผมว่าเป็นศิลปะของญี่ปุ่นในยุคนั้นเลย ที่มองแล้วแบบผมว่าน่าสนใจกว่า ช่วงล่างของคันนี้ด้วยความที่เราอยากได้รถที่วิ่งใน circuit ได้จริงๆ ไม่ใช่ RX-3 ในยุคเก่า คือต้องบอกก่อนว่า RX-3 ในยุคเก่าเนี่ยมันเป็นแหนบ พอเราไปรถที่เป็นแหนบเนี่ยพอเราวิ่งใน circuit เนี่ยมันจะเกิดการ oversteer เกิดการ control ที่มันไม่ได้สมบูรณ์แบบ เราก็เลยสร้างให้เป็นอิสระ อันนี้คือรถนี้คืออิสระ4ล้อ ข้างหลังก็คือ วิธีง่ายๆของเราก็คือเราใช้แพของ RX-8 ขึ้น ทำไมถึงใช้ RX-8 คนส่วนใหญ่จะถาม แพของ RX-8 เนี่ยเป็นผมใช้คำว่าเป็นช่วงล่างที่ดีที่สุดของรถญี่ปุ่นในยุค 2000 คือถ้าเทียบกับรถยี่ห้ออื่นๆของญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เหมือนรถเหมือนซุปเปอร์คาร์ของยุโรป เพราะว่าเป็นอิสระแล้วแท่งเขาเรียกว่าอะไรปีกนกจะยาวประมาณแบบ มันฟุตกว่า แต่พอเป็น RX-3 เนี่ย เราอยากให้มันดีกว่าเดิม เราก็ขยายให้มันเป็นเมตรหนึ่งครับ อันนี้ปีกนกเมตรหนึ่ง ถ้านึกภาพไม่ออกก็คือคล้ายๆรถฟอร์มูล่าวัน ทำไมเขาปีกนกถึงยาวเนี่ยเราใช้หลักการเดียวกัน เราใช้ปีกนกยาว เพื่อให้การขยับตัวของรถน้อย แต่ให้ปีกนกขยับ มันก็เลยเกิดการเป็น RX-3 คันนี้ ส่วนข้างหน้าเราก็สร้างขึ้นมาเพราะเราเป็น A-arm เป็น double ไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่แบบเดิมเลย คือคล้ายๆคล้ายๆ i7 ที่ผมทำ เพราะนั้นถามว่าช่วงล่างคันนี้ เป็นยังไง ผมบอกว่าดีกว่า RX-7 ที่ผมทำด้วยซ้ำ แต่นอกจากที่เราจะใช้ของ RX-8 เนี่ยเรายังเสริมให้มันยาวขึ้น เพราะด้วยความยาวมันทำให้เราลด body roll มันก็จะน้อยลง เราก็ใช้ความเขาเรียกว่า grip ของรถเนี่ยจะสูงมากคันนี้ แล้วข้อดีอีกอันหนึ่งคือด้วย body ที่เบากว่า คือคันนี้ มันคล้ายๆทำ RX-8 lightweight RX-8 ในปกติ body ทั้งคันเนี่ยประมาณสัก 1,400 โล แล้วถ้าเราเอาของถอดเบาะถอดอะไรออกหมด ก็ยัง 1,250 แต่คันนี้ไม่ถึง 1,000 โล แล้วทุกอย่างแรงม้าใกล้เคียงเพราะเป็น NA คันนี้เป็น NA นะครับ แต่ว่าเป็น port ตรง ก็คือได้ประมาณ 250 260 แล้วช่วงล่างเกียร์ก็เป็น RX-8 เราลองนึกภาพว่า รถ RX-8 แต่เหลือไม่ถึงพัน ไม่ถึงตันหนึ่ง มันจะวิ่งยังไง แล้วเราเพิ่ม grip เข้าไปอีก เพราะฉะนั้นรถคันนี้ ที่บอก RX-8 วิ่ง คือถ้าคนเข้าใจ RX-8 จะวิ่งดีใน circuit นะ เทียบกับ RX-7 แต่ว่าคันนี้จะดีกว่า RX-8 อีก แล้วเครื่องเนี่ยก็คือเครื่อง RX-8 มัน 250 ม้าจริง แต่ว่ามันไม่ได้ทำสำหรับ race เครื่องนี้เป็น port ตรง เพราะนั้นมันใช้รอบที่สูงกว่าได้นานกว่า แล้วมี power band ที่อยู่ข้างบน เนื่องจากที่เราใช้ RX-8 เนี่ยเราก็ได้เฟืองท้าย RX-8 มาด้วย สิ่งที่มันง่ายสำหรับการทำคันนี้ก็คือ RX-8 เป็นเครื่อง NA เหมือนกัน แล้วคันที่แล้ว RX-8 ใส่ล้อ 18 คันนี้ก็เลยเอายกทุกอย่างที่เป็น RX-8 ลงมาใส่ในคันนี้ ก็คือคันนี้ใช้เฟืองท้าย 4.77 ก็คืออัตราทดจัด แล้วก็เกียร์เป็น 6 เกียร์ของ RX-8 คือถ้าคนมองว่าเฮ้ยเราจะคำนวณได้ยังไงว่ารถมันจะวิ่งได้ไหมว่าไม่ได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคันนี้ก็คือล้อเรา 18 เท่า standard RX-8 เฟืองท้ายก็คือ RX-8 เกียร์ก็เป็น 6 เกียร์ RX-8 เครื่องแรงม้าก็เท่ากับ RX-8 สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ อันนี้คือบริษัทคิดมาเรียบร้อยแล้ว เราแค่ทำให้มันเบาลง แล้วให้มัน grip ขึ้น มันก็มีคำตอบของมันเคยว่ามันก็ต้องวิ่งดีกว่า RX-8 อยู่แล้ว ด้วย body ที่ต่ำลงช่วงล่างที่เตี้ยอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นการมีเฟืองท้ายที่จัดมันก็เหมาะกับเครื่อง NA ด้วย เพราะว่าถ้าอย่างบางคนที่เอา RX-8 ไปใส่เครื่อง 7 แล้วลืมเปลี่ยนเฟืองท้าย คุณก็วิ่งไม่ได้ครับสับเกียร์แทบไม่ทันทำไมถึงไม่เลือกเครื่องเทอร์โบ เพราะว่า ผมว่า RX-3 มัน เสน่ห์มันไม่ใช่เสียงเทอร์โบ มันคือเสียง NA คือถ้าน้องๆ หรือใครเพื่อนๆที่เกิดทันในยุค RX-3 เนี่ย จะอยากได้ยิน RX-3 ได้เครื่องโรตารี่ ที่เป็น NA ผมใช้คำว่ามันเป็นเสียงแบบ pure rotary ทุกวันนี้ที่เราได้ยินกันเนี่ย มันเป็นเครื่องที่ผ่านเทอร์โบ เพราะฉะนั้นเสียงของคุณที่คุณบอกว่าเสียง low เสียง low เพราะๆเนี่ย คุณต้องมาฟังเสียง low ที่เป็น NA แล้ว NA ที่เป็น port ตรงด้วย อันนี้คือผมว่าเป็นสุดยอดของเครื่องโรตารี่แล้ว คือมันอาจจะไม่ได้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด แต่ว่า มันคือ pure rotary จริง ๆ ที่คุณจะต้องได้ยินมัน แล้วน้องๆที่อยู่ในยุคที่ขับ RX-7 ขับ RX-8 อยู่ อาจจะคิดว่าเฮ้ยรถผมว่าเสียง low คุณอาจจะยังไม่เคยได้ยินว่ามันดังขนาดไหน RX-3 คันนี้คือดังเท่าที่สมัยก่อนดังเลยครับ body เนี่ยทั้งหมดเนี่ยทำที่อู่เลย คือผมเป็นคนออกแบบเลยแล้วก็ปั้น แต่ว่าความ detail พวกนี้เราก็จะมีช่างโปรช่างอะไรเก็บรายละเอียด แต่ว่าลักษณะของโป่งพวกนี้คือผมเป็นคนออกแบบเลย หรือการเก็บงานพวกนี้เราก็จะเป็นคนคิดว่า เฮ้ยเราควรจะจบด้วยยังไง บางอย่างมันก็อย่างเช่นโป่งเนี่ย วิธีการจบข้างหลังเนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก เพราะอย่าง Rocket Bunny อย่างเงี้ยเขาก็จะหุบเข้าไปเลย แล้วตูดก็จะสั้นๆเลย แต่พอเรามองว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้น aero มันก็อาจจะไม่ได้ เราก็เลยทำแบบเนี้ยดูให้มันแบบ เป็นรถแข่งนิดนึง ก็มีนู่นมีนี่เพื่อให้มันดูเป็นรถที่ดูแบบทันสมัย แต่ไม่ใช่ทันสมัยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ modern นิดนึง แต่ไม่ได้ดูเก่ามาก ภายในก็ ถ้าดูภายในเนี่ยจะมีสีสันพอสมควร คือผมเป็นคนที่เป็นคนชอบสี ไม่เป็นคนที่สีดักสีโทนโทนทึมมึนทะมึนเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบ แต่ว่า อย่างที่บอกก็คือ RX-3 เป็นรถเก่า ถ้าเราไปใส่สีแจ๊ดแจ๊ดเนี่ย ผมว่ามันดูไม่สวย ดูไม่ขลัง ผมก็เลยแอบสีที่ผมชอบอยู่ข้างในรถ เพราะว่าเราคนขับเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยรถมันเป็นสี ด้วยความชอบ อันนี้คือความชอบส่วนตัว มันอาจจะขัด กับคนที่เป็นคนที่เรโทรจริง ๆ ที่แบบอนุรักษ์เฮ้ยทำไมไม่ทำสีแบบสีนี้มันไม่ใช่ แต่นี่มันคือตัวเราที่ผมอธิบายครั้งแรกว่า RX-3 คันนี้มันคือตัวของเรา เราเป็นคนแบบนี้ เราก็ออกมาเป็นรถแบบนี้เลย มันไม่ใช่แบบให้เราทำตามสมัยนิยม หรือเราทำตามแบบแฟชั่นที่เขาเฮ้ยรถเก่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ แต่ความเป็นผมก็คือ ผมชอบแบบเนี้ย อันนี้คือตัวตนของผมมันก็เลยเป็น RX-3 แบบนี้ คันนี้ทุกอย่างเป็น safety แบบผ่าน FIA จริง ๆ ครับ สามารถลงรายการใหญ่ได้เลย ทุกอย่างเหมือนเป๊ะๆผมไม่ได้สร้างแบบเล่น ๆ อันนี้คือทุกอย่างผ่านได้หมด เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือด้วยประสบการณ์ที่เราทำรถแข่ง แล้วก็วิ่งรายการ Thailand Super Series ซึ่ง scrutineer ก็คือกรรมการเนี่ยเป็นฝรั่ง แล้วเขาเป็นระดับโลก เขาก็จะตรวจยิบย่อยมาก แล้วเราก็ใช้ตรงนั้นมาสร้างรถเรา เพื่อให้มันมีความมาตรฐานของเขาอยู่แล้ว ก็คือคันนี้ลงรายการนั้นได้ แต่ที่ลงไม่ได้เพราะว่ารถมันเก่า แค่นั้นเองมันไม่ใช่ข้ออื่นเลย คือผมเลยอยากให้มันมีรุ่นที่เป็นรถแบบนี้มาวิ่งแข่งกัน มาสร้างรถกัน คือความเป็นคนไทยเนี่ย ผมเสริมนิดนึงคือความเป็นคนไทยเนี่ยเหมือน เรามีศิลปะของเราเอง ผมไม่อยากให้คนไทยที่ปั้นนู่นปั้นนี่เก่งๆเนี่ย เราปั้นแต่มันวิ่งไม่ได้จริง หรือมันใช้ไม่ได้จริงเนี่ยลองมาทำสิ่งที่มันใช้ได้จริง เพื่อจะโชว์ให้คนต่างชาติดูว่า ให้คนไทยมันไม่ใช่แค่ ก๊อปปี้อย่างเดียว เราทำได้เหนือกว่านั้น เรามีไอเดียของเรา คือ ผมว่าเลิกที่จะก๊อปปี้เขาดีกว่า แล้วก็สร้างไอเดียตัวเอง มันอาจจะไม่ถูกใจทุกคน แต่ว่า มันคือคุณแค่นั้นเอง ผมอยากให้มันให้ทุกคนที่ทำอย่างนี้งานอย่างนี้อยู่อ่ะ ให้มุ่งไปทางนั้นดีกว่า อย่าไปก๊อปปี้ เพราะว่าคนไทยมีความสามารถเยอะ เนี่ยอย่างคันนี้นะครับ RX-3 คันนี้ ถามผมคือบ้านเราอาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เมืองนอกคือคันนี้ไปไกลแล้ว เขาไม่เคยเห็น RX-3 แบบนี้ อย่างฝรั่งที่มาถ่ายก็พอไปลงคอลัมน์ของเขาก็มีคนแบบถูกใจเป็นพันๆคน ซึ่งถามว่าคนไทยชอบไหมคนอาจจะไม่ get แต่อันนี้คือใช่นี่อันนี้คือฝรั่งเขา get เลยแบบนี้ ก็เลยอยากให้คนไทยที่ทำพวกนี้อยู่อะ สร้างสรรค์งานอย่างนี้ดีกว่า อันนี้ผมพูดได้เลยว่า อันนี้คือ RX-3 Rotary Revolution ซึ่งเมืองนอกดู แต่คนไทยกลับไปดูว่า เฮ้ยรถคันนี้สร้างโดยสำนักนี้ของเมืองนอกทำไมคุณไม่สร้างของตัวเองขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นมามองเรา มันถึงเวลาแล้วที่คนไทยจะทำงานออกไปให้เมืองนอกให้ฝรั่งเขาดูว่าเฮ้ยเราทำได้แบบนี้ เรามีไอเดียเรามี ความคิดสร้างสรรค์ที่คนต่างชาติอาจจะยอมรับมากกว่าคนไทย คือบางทีเราอาจจะท้อว่าเฮ้ยคนไทยแม่งบอกว่าอย่างนี้แม่ง ไม่โอเค เปิดโลกไปข้างนอกเขาจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้โคตรสวยเลย งาน custom ทุกอย่างเนี่ยมีค่าสำหรับต่างชาติ ถึงคนไทยไม่เห็นช่างมัน คุณทำไปเหอะ วันหนึ่งคุณจะแบบ โหฝรั่งมันตอบรับขนาดนี้ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ใช่คนไทยแล้วเราอินเตอร์แล้วเราไปทั่วโลกแล้ว ฝาก อู่ Rotary Revolution ด้วยนะครับ ใครที่ มีโรตารี่แล้วอยากทำ แบบสมบูรณ์แบบ คือผมอาจจะไม่ได้เป็นคนทำรถแรง แต่ผมเน้นคือเราใช้งานได้จริง ๆ แล้วคุณไม่ต้องไปจุกจิกกับมัน คุณทำด้วยความรักแล้วคุณก็ใช้มันจริง ๆ ก็ที่ Rotary Revolution ครับ เบอร์โทรศัพท์ก็คือ 0891511144 ครับ ผมมะนะครับ Facebook ก็มะ Rotary Revolution ก็ปกตินะครับ น้องๆ หลายๆ คนก็ติดต่อผมอยู่แล้ว ทาง Messenger ใน Facebook ก็คือถามผมเรื่องเกี่ยวกับโรตารี่เกี่ยวกับ การทำรถหลาย ๆ อย่าง ซึ่งผมก็ปกติเลย ผมก็ยินดีตอบ ยกเว้นเวลาผม ติดสายหรือทำอะไรอยู่ ผมก็จะไม่ตอบ แต่ว่าผมตอบทุกคนนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำกับผมหมายถึงอย่างเครื่องเนี่ยมีปัญหาทุกอย่างถามได้หมด แล้วก็ผมอาจจะแนะนำเพียงแต่ว่าผมไม่ชอบ ไปว่าคนอื่น หมายถึงอู่อื่นที่คุณไปทำมา แล้วก็บอกว่าอันนี้ไม่ดี ผมก็จะพูดว่าอันนี้แล้วแต่คุณจะคิด แต่ว่าผมถ้าเป็นผมผมจะทำแบบนี้ ให้เขาไปคิดเอง หรือบางทีน้องๆบางคน ผมว่าเดี๋ยวนี้โลกของ YouTube ออนไลน์มันไปไกลแล้วบางคนอยากทำเอง แล้วก็ ไม่มีข้อมูลจริง ๆ ก็มาถามผม ผมก็ยินดีตอบ ผมก็ตอบไปหลายคน น้องๆหลายคนก็สร้างรถเองทำเครื่องเองก็มี เพราะว่าโลผมว่า คือถ้าเราคิดแบบเก่าคือเก็บไว้คนเดียว เพราะมันไม่พัฒนา ผมอยากให้ทุกคนมีโลแล้วก็มาวิ่งด้วยกัน สิ่งหนึ่งที่ผมอยากเห็นในเมืองไทยก็คือ ทุกอู่ ที่ทำโลหรือว่าน้องๆที่ทำกันเองเนี่ย ไปคุยกันไปวิ่งด้วยกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน อย่ามองว่ามันเป็นการแข่งขัน เรามองว่ามันเป็นการช่วยพัฒนาวงการของเรา ช่วยพัฒนาเครื่องโรตารี่ เหมือนแบบ ทุกคนที่มองนอกคนนอกกรอบของโรตารี่ก็จะมองว่าโรตารี่พังง่าย แต่ผมว่าถ้าคนเข้ามาจริงๆ จะรู้ว่าโรตารี่มันไม่ได้พังง่ายขนาดนั้น ผมวิ่ง circuit มา 7-8 ปี รถพังน้อยกว่ารถยี่ห้ออื่นๆด้วยซ้ำแม้แต่ซุปเปอร์คาร์เมืองนอกที่ซื้อมาอาจจะพังมากกว่าผมด้วยซ้ำส่วนที่พังของรถพวกเนี้ย มันไม่ใช่เครื่องมันเป็นช่วงระบบช่วงล่างที่เราอาจจะยังล้าหลังรถรุ่นใหม่ๆแค่นั้นเองเกียร์ระเบิดช่วงท้ายระเบิด แต่เครื่องยังอยู่ครับ บางคันส่วนไม่ใช่บางคันส่วนใหญ่คือเครื่องก็ 2-3 ปีทั้งนั้นเลยซึ่ง ถามผมว่า รถ circuit เครื่องตัวหนึ่งใช้2 ปีเนี่ย ถูกไหม ถ้าคนเล่น circuit บอกโหพี่เป็นไปได้เหรอถูกกว่าครับ แล้วค่าต้นทุนในการทำโลถูกกว่าลูกสูบเยอะ ถ้าคุณไปเจอลูกสูบที่ทำให้มัน500ม้าผมว่าคุณมีเงินต้องจ่ายเงินอย่างน้อย500,000แต่ผมบอกว่าโลไม่ถึง300,000ครับ แล้วก็ใช้ได้นานด้วยลองเปลี่ยนมุมมองแล้วลองศึกษาโรตารี่ดู คือถ้าคนที่ทำพังอยู่ในบ้านเราเนี่ยคุณเดินออกไปที่อื่นเถอะ คือทั่วโลกเขาไม่พังละไอ้คนที่พังเนี่ยคือคุณทำไม่เป็นแล้วคุณอย่าไปยึดติดกับเขาคุณเดินหาที่อื่นได้ตอนนี้มันโลกเสรีคุณไม่จำเป็นต้องไปผูกกับใคร คุณหาข้อมูลเองศึกษาเองถ้าอ่านภาษาอังกฤษได้ก็ไปศึกษาเลยไอ้ที่เขาบอกอย่างงู้นอย่างนี้ว่าโลเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ อย่าเพิ่งไปเชื่อศึกษาครับเหมือนรอบเดินเบาจะมา 1,700 1,800 โรตารี่ไม่ใช่ครับโรตารี่คือเครื่องยนต์ธรรมดา 1,000เหมือนปกติ ไม่ใช่ 1,700 1,800ถ้ามันลงมา 1,100ไม่ได้แสดงว่าเครื่องคุณใช้ไม่ได้ครับ อย่าไปเชื่อเขาอย่าไปเชื่อว่าโลต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ ศึกษาแล้วก็จะได้เข้าใจมันไม่ให้ใครหลอกได้ ไม่จำเป็นต้องมาทำกับผมแต่คุณมีความรู้เองแล้วคุณไปที่ไหนไม่มีใครหลอกคุณได้ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากฝากน้องๆหรือว่าพี่ๆหรือเพื่อนๆที่ทำรถแข่งหรือทำรถซิ่งเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือ น้องๆอาจจะเข้าไปถึง drag ง่ายหรือไป gymkhana แต่ผมว่าลอง circuit ดู circuit นี่คือ มันไม่ใช่ว่าคุณมีสตางค์แล้วคุณจะชนะ คุณต้องมีความสามารถคุณต้องมีทีมงานแล้วก็คุณต้องมีดวง เพราะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผมเรียกว่ามันเป็นกีฬาดีกว่า มันเป็นกีฬาอย่างหนึ่งที่คุณต้องใช้ทุกอย่าง อันที่สำคัญที่สุดคือร่างกายคุณด้วยคือร่างกายคุณไม่ไหวคุณก็แข่งมันไม่ได้ ถ้าทุกคนเข้าไปใน circuit เนี่ย จะเหมือนผมคือเราออกไปไม่ได้ เราจะรู้สึกว่าเราอยากทำรถอะไรก็ได้ที่วิ่งใน circuit อาจจะไม่ได้แรงกว่าใครแต่เรามีความสุขในการขับในการได้ยินหรือในการคุยกับเพื่อนไปแข่งกับเพื่อนผมว่ามันมีมิตรภาพหรือมีหลายๆอย่างที่เขาเรียกว่ากีฬา ในวงการ circuit มากกว่าวงการอื่นๆอย่างวงการ drag ผมอาจจะมองว่า มันเป็นการเข่นฆ่ากันหรือแข่งกันดุเดือดเกินไป แต่ว่า circuit เนี่ยคือลงมาเราก็เป็นเพื่อนกันคุยกันหรืออาจจะบลัฟกันนิดหน่อย แต่ผมเชื่อว่ามันสนุกถ้าคุณได้ลองแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ย circuit มันสนุก แล้วคุณอาจจะ set up รถตัวเองด้วยความคิดของตัวเองการปรับแต่งรถแล้วทุกอย่างของ circuit มันใช้ในชีวิตประจำวันได้คุณไปวิ่งบนถนนได้คุณมี skill ในการขับรถเข้าโค้ง ทุกอย่างคุณปลอดภัยด้วยไม่ใช่แค่สนุก แต่มันได้หลายๆอย่างใน circuit ผมเลยอยากให้น้องๆพี่ๆทุกคนเนี่ยลองเข้าไปดูมันอาจจะดูเหมือน ผมได้คำหลายๆคนที่บอกว่าพี่ circuit มันเหมือนไฮโซไปเข้าถึงยากแต่ผมว่า circuit เข้าถึงง่ายนะ เรามีสนามพัทยาที่วันไหนคุณอยากวิ่งคุณแค่ขับไปแล้วคุณก็จ่ายค่าเช่าสนามคุณก็วิ่งได้เลย ง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรเลยแล้วคุณก็วิ่งของคุณก่อนหรือคุณอยากจะไปอยู่ในไหนหรือปรึกษาใครผมว่าทุกคนยินดีแล้วก็ เหมือนเราได้พัฒนาด้วย ผมว่าลองดูสักครั้งหนึ่งคุณอาจจะ เฮ้ยผมน่าจะลอง circuit ผมมีลูกค้าผมอยากเล่าอย่างนี้ผมมีลูกค้าที่ขับเซเว่นบ่อยๆบนถนนวันหนึ่ง ผมจะมี meeting ทุกปีที่บุรีรัมย์ ผมพาเขาไปวิ่งใน circuit ในสนามบุรีรัมย์ แล้วทุกคนส่วนใหญ่ที่บอกกลับมาคือเฮ้ยพี่ผมเจอตัวตนของผมแล้ว ผมอยากขับแบบนี้ผมชอบมากแล้วมันรู้สึกอะดรีนาลีนของผมเนี่ย มันหลั่งเวลาผมขับอยู่ในรถแข่งมันไม่เหมือนรถ drag ที่ผมตื่นเต้นเกินไปที่ผมวิ่งแล้วแบบกลัวนู่นกลัวนี่แต่ circuit มันเหมือนแบบ มันเป็นอะไรที่ความเป็นผู้ชายมันตอบสนองอะผมว่ามันตอบโจทย์เอาง่ายๆลองดูครับลองดูว่า circuit อาจจะช่วย ไม่ใช่วิ่งบนถนนอย่าไปแข่งบนถนน คุณวิ่ง circuit ดีกว่าผมเชื่อว่าดีแล้วก็ไม่เดือดร้อนใครครับทำไม circuit มันถึงช่วย กับทักษะในชีวิตประจำวัน สิ่งแรกก็คือ circuit มันไม่ใช่ทางแค่ตรง มันมีการเลี้ยวมีการเบรกมีฝนตกมีสนามแฉะมีสนามลื่นมีคู่แข่ง ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันจำลองคล้ายๆกับถนนจริงๆ แต่สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยคือไม่ใช่หมายถึงว่าให้น้องๆไปขับแข่งในบนถนน เพราะว่ามันอันตราย แต่สิ่งที่ผมบอกก็คือการขับ circuit เนี่ยมันช่วยให้ เราเข้าใจรถเราอ่านอาการรถออกอย่างเช่นถ้าเราเจอฝนแล้วข้างหลังเราลื่นเรารู้สึกว่าข้างหลังมันลื่นเราจะแก้รถยังไง ถ้าเราได้ฝึกใน circuit จริงๆอ่ะเราจะรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ตื่นเต้นเราจะมีสติมากขึ้นในการ control รถแต่ถ้าเราไม่เคยขับเราจะมองว่าเฮ้ยมันน่ากลัวเราอาจจะเบรกกระทันหันซึ่งการเบรกกระทันหันในขณะที่มันลื่นเนี่ย มันจะเสียหายได้เพราะนั้นถ้าวิ่งใน circuit จริงๆคุณจะเข้าใจว่าเฮ้ยเบรกไม่ได้ เราต้องไปต่อถ้าเป็นรถขับหน้าอาจจะต้องกดคันเร่งด้วยซ้ำ รถขับหลังอาจจะยกนิดนึงแล้วต้องกดต่อมันจะมีหลายเทคนิคที่คุณจะเรียนรู้ใน circuit แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันไม่เสี่ยงต่อ การเสียชีวิตบนท้องถนนด้วยซ้ำผมว่าหลายอย่างครับหลายอย่างที่เราจะได้ จากการวิ่ง circuit จริงๆ